สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับแม่หมอมานีคนนี้คนเดิมอีกแล้วในรายการดวงทิพย์นะคะ วันนี้เรามาดูดวงประจำสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนกันเลยดีกว่าว่าดวงช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ ดวงช่วงนี้กำลังก้าวหน้าค่ะ หยิบอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนช่วยเหลืออยู่ การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ถือว่าดีขึ้นมากเลยนะคะ มีรายได้เข้ามาไม่มาก แต่มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ส่วนความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคู่รัก ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว เข้าใจกันดีแค่มองตาก็รู้ใจค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับกระดูก อย่างเช่นกระดูกสันหลัง เข่าและขาเป็นต้นค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ ชีวิตพลิกผันกลับมาดีขึ้นได้หลังจากที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก การงานของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ ถ้ารองานอยู่อาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง แต่ระหว่างที่รองานอาจจะได้ลงทุนร่วมหุ้นธุรกิจกับคนอื่นค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องโชคลาภทางด้านการเงิน อาจจะมีการได้โบนัสขึ้นหรือได้เงินพิเศษต่างๆค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ คนโสดยังจมปักอยู่กับอดีต ส่วนคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์อึดอัดทำให้ทะเลาะกัน เรื่องสุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพมากๆนะคะ เพราะว่าอาจจะถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อได้ ให้รักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้กำลังมีโอกาสดีๆเข้ามา ให้คุณได้ทดสอบความสามารถของตัวเอง การงานของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ คุณกำลังได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือได้พบเจองานใหม่ๆที่กำลังจะดีขึ้นนั่นเอง การเงินของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะอาจจะเป็นเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน ความรักของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ คนโสดอยู่คนเดียวสบายใจกว่า ส่วนคนมีคู่แล้วอาจจะไม่หวานแต่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ค่ะสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะกรดไหลย้อนเป็นต้น สำหรับคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ กังวลใจหงุดหงิดง่าย เพราะว่าอาจจะมีเรื่องที่เข้ามาทำให้กระทบจิตใจ ทำให้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ การงานของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ในช่วงผันผวนเอาแน่เอานอนไม่ได้อาจจะถูกเลื่อนนัดแล้วนัดอีก การเงินของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะให้ใช้จ่ายแบบพอเพียง ความรักของคนที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้นะคะ คนโสดยังสับสนในตัวเอง ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจจะต้องห่างกันกับคนรัก เพราะว่าเนื่องจากเรื่องงานนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้กำลังเจริญอาหารให้ระวังเกี่ยวกับการกินนะคะ อาจจะทำให้น้ำหนักตัวขึ้นก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ มีปัญหาที่ต้องพบเจอกับอุปสรรคที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ มีความก้าวหน้าในการทำงาน เพราะว่ามีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่ การเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้มีรายได้เข้ามาหลายทาง มีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะคะ คนโสดอยู่แบบมีความสุขในตัวเอง ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจจะไม่ค่อยหวานแหววแต่รักกันดีค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ให้ระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้เช่นเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ เบื่อเบื่อเซ็งๆทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้การงานของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ละเอียดอ่อนมาก การเงินของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังนะคะ อาจจะต้องมีการสูญเสีย หรือว่าอาจจะต้องเสียเงินค่าซ่อมแซมในสิ่งต่างๆ ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ คนโสดอยู่ในช่วงสับสนลังเลใจ ส่วนคนที่มีคู่แล้วมีเรื่องขัดแย้งจุกจิกให้ต้องทะเลาะกัน สุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ อยู่ในสภาวะนิ่งเงียบสงบ ถ้ามีปัญหาหรืออะไรเกิดขึ้นให้วางตัวนิ่งไว้แล้วจะดีขึ้นเองค่ะ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ การงานไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรโดดเด่น ยังดีที่มีงานทำให้คิดเสียว่ามีงานดีกว่าตกงานนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้มีรายได้เข้ามาหลายทางจากความคิดที่เป็นเงินเป็นทองของตัวเอง ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ คนโสดต้องรอไปก่อนเพราะกามเทพยังไม่แผลงศร ส่วนคนที่มีคู่แล้วทนอยู่อาจจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้ไปจากกันไม่ได้ สุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับน้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุนเวียนหัวนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ใครที่เกิดวันไหนก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ว่าดวงของตัวเองช่วงนี้เป็นยังไง แล้วใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Club IC Official ของแม่หมอมานีคนนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ